โอ้สั้นทีรี่สั้นทีรี่ นี่ครับ ไถขึ้นเนินครับ เนี่ยทำไง โอ้ยังสี่นะแม่ เนี่ยครับผานตราเพชรผาน4โครง4ใบ24ครับจับคู่กับมหินทรา50แรงม้า ใช้ได้เลย นี่ โอ้โห เอาเรื่องครับดูแกนครับท้ายครับ แกนครับท้ายนี่บิดเบียดดินเลยครับ โอ้คุณนะ โอ้เกือบเครื่องแข็งอีหลีแล้วครับผม โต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  เดี๋ยวกระซิบเมียดามาว่ารถกูไขได้คักว่าหันธรรมดาครับธรรมดา รถไถรถมันครับ
อันนั้นอาจารย์
ปรมาจารย์ออนไลน์ครับไม่ว่ากันครับผมรถกูไถได้คักวันนี้จังสันจังสี่อ้าวแล้วแต่ครับผม
เอาบ่เก่ง
เอาบ่เก่งปันไดเขาได้ซ้ำนี้ โอ้เอาเรื่องครับกลับมหินทรา50แรงม้าคันนี้ครับ